คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ ฝ้ายสามสิบ สิบห้าปีที่แล้ว สิบห้าปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นน่ะ ฝ้ายอายุสิบห้า แล้วด้วยความที่เขาจะมีเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกัน เขาก็จะชอบไปล่าท้าผีกันทีนี้เนี่ย วันนั้นเป็นเขาก็เลยนัดกันว่าวันศุกร์สิบสาม รวมแก๊งกันสิบสามคน รวมแก๊งกันได้สิบสามคน ทีแรกอ่ะไปเขาเป็นคนประจวบ เขาจะไปบ้านผีโอ่งผีโอ่งคือเป็นบ้านที่มีการฆาตกรรมกัน คือผู้ชาย ฆ่าผู้หญิงแล้วเอาศพอ่ะ หมกใส่โอ่งไว้แล้วก็จะมีเป็น เป็นเหมือนผีออกมาเฮี้ยนหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า คนตายอ่ะเหมือนโดนฆ่าโดนฆ่าตายก็ออกข่าวออกอะไร ข่าวนี้ข่าวดังมากผีโอ่ง ก็ช่วงนั้นฝ้ายก็ไปไปกันกับพี่สาวไปกับลูกตาล ก็นัดกันทั้งแก๊งว่า จะไปล่าท้าผีกัน เสร็จปุ๊บไปบ้านผีโอ่งไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาทั้งมาแก้บนทั้งอะไรเหมือนขอหวยแล้วก็คือถูกหวยกันอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยมีกระเทยคนนึงเป็นสาวสองคนนึงดีกว่าผมต้องเรียกว่าสาวสอง มีสาวสองคนนึงเนี่ยบอกว่าเฮ้ย งั้นไปบ้านไม้หมอน ชื่อนี้ชื่อเรื่องว่าบ้านไม้หมอน บ้านไม้หมอนคือบ้านหลังเนี้ยอยู่ติดรางรถไฟ และบ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้น ซึ่ง คือ ต้นเรื่องเนี่ยคือ ลูกสาวบ้านหลังเนี้ยมีลูกสาวกับแม่อยู่กันสองคน ลูกสาวเนี่ย ขึ้นวัยรุ่นอายุสิบแปดละสิบเจ็ด สิบแปดกำลังมีความรัก แล้วทีนี้เนี่ย เหมือนมีความรักแล้ว เอ่อ คล้ายๆว่าไปมีอะไรกับผู้ชายแล้วผู้ชายอะทิ้ง ทิ้งไปไปมีคนอื่น ลูกสาวเลยรับไม่ได้เสียใจมาก ผูกคอตายในห้องชั้นสองของบ้าน ทุกวันนี้ถ้าถ้าถ้าใครไปตำบลอ่าวน้อยบ้านหลังนี้ยังอยู่และเชือกเส้นนั้นก็ยังอยู่ เหตุการณ์นี้เกิดมาสิบห้าปีแล้ว ทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่โจษจันกันว่าบ้านหลังนี้ใครอยากไปลองของเนี่ยไป อยากไปล่าท้าผีไป ผมว่ารายการรายการคนอวดผีเคยไปนะบ้านหลังนี้เคยไปครั้งหนึ่ง ช่วงนั้นเนี่ย กำลังแรงตรงที่ว่าพอลูกสาวตายเนี่ยลูกสาวเสียชีวิตไปเนี่ยต้องต้องต้องเอาเรื่องนี้มาต้องขอไป เรื่องนี้มาเล่าเนี่ยคือเอ่อไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยก็คืออยากถ่ายทอดให้ฟัง พอลูกสาวคนเป็นลูกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย คนเป็นแม่คือมีลูกสาวคนเดียว ผัวก็ตายลูกก็ตาย สุดท้าย แม่ก็ผูกคอตายตาม ใช่ คือเรื่องนี้มันมันค่อนข้าง dark นิดนึงตรงที่ว่ามันมีการสูญเสียค่อนข้างเยอะ ไม่อยากเอาเรื่องนี้มาเล่านะแต่ว่า ฟังมาสามปีแล้วเรื่องนี้เพิ่งจะเรียบเรียงได้ พอแม่ตายเสร็จปุ๊บบ้านหลังนี้ล้างเป็นบ้านล้าง หลายคนก็จะมีไปล่าท้าผีกันไป เอ่อไปลองของกันไปอะไรนะ จนเป็นเคสของฝ้ายไปกับ พี่สาวเขาพี่สาวแท้ๆเนี่ยพี่สาวเขาเป็นหัวโจกเลยทั้งแก๊งสาวสองเลยแก๊งผู้หญิงเนี่ยพี่สาวเขาจะเป็นคนดื้อมาก วันนั้นเป็นศุกร์สิบสาม เขานัดกันสิบสามคน เพื่อที่จะไปบ้าน ไปบ้านผีโองแล้วไปบ้านหลังนี้คือบ้านผีโองไม่เจออะไรละไปบ้านหลังนี้เสร็จ บ้านเนี่ยคือล็อกปิดตายไว้หมดเลย แต่ด้วยลักษณะของบ้านไม้เนี่ยมันโดนฝนมันโดนอะไรเนี่ยบ้านมันผุ ก็คือ ต้องมุดลอดลอดไอ้ตรงตรงรอยรูครับ ที่จะเข้าไปข้างใน พอเข้าไปห้องแรกเนี่ยเขาคิดอะไรกันก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาก็ไปปักเทียนสี่ สี่มุม แล้วก็เอาสิบสามคนนั้นนะไปอยู่ข้างใน มันก็จะมีคนคนหนึ่งที่แบบว่าเอ่อ ชอบลองของเป็นผู้หญิงไปสักคล้ายๆว่าไปสักของมาสักอะไรมาอะไรเงี้ยปากไม่ดีบอกว่า ผีมันไม่มีหรอกพวกมึงอย่าไปเชื่อกันมาก เนี่ย เดี๋ยวลองเจอของกูก็เดี๋ยวเรียบร้อยหมดอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้เนี่ยก็สลับกันไปก็จะเป็นสาวสองคนนั้นนะ พอเหมือนกับว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับอุปทานหมู่ตรงนี้ว่าเฮ้ยกูไม่เชื่อมึงไม่เชื่อเดี๋ยวกูโชว์ power หน่อยไปเปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างหน่อยเว้ยเดี๋ยวผีมันร้อน อ่ะ ห้องแรกห้องแรกคือเป็นห้องของคุณแม่ เสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้คือขึ้นไปชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะ พอไม่ห้องแรกอะไม่เจออะไร ก็ย้ายกันไปชั้นสอง เอ้ยห้องสองห้องสองนี่ก็คือห้องที่ อ่ามีเชือกเชือกที่เขาผูกคอตายอยู่ที่เขาตัดมาแล้วมันจะมีมีเป็นเส้นๆสั้นๆอยู่ประมาณนี้ซึ่งเขาก็ไม่ได้เก็บไป ก็เหมือนเดิมครับไปจุด เทียนสี่มุม ปึ้งปึ้งปึ้ง ไว้แล้วก็ไปนั่งข้างใต้ตรงไอ้คานที่เขา มีเชือกผูกคอตาย แล้วก็ท้าทายก็จะมีการกล่าวคำกล่าวคำพูดพูดคำที่ท้าทายที่ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติของ เอ่อเจ้าของบ้าน และคนที่เป็นสาวสองก็เหมือนเดิมเปิดเดินไปเปิดหน้าต่างเหมือนเดิม กูว่าผีแม่งร้อนว่ะเปิดให้แม่งลมระบายหน่อยดิผีก็ร้อนกูก็ร้อนอะไรประมาณเนี้ย พอเสร็จปุ๊บได้ไม่นาน ไอ้ผู้หญิงคนที่ปากปากไม่ดี อยู่ดีก็นอนชักตาตั้งเลย ชักไปเลยทีแรกผมไม่เชื่อนะคิดว่าแบบ เอ่อเป็นอุปทานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ผมก็ถามฝ้ายว่าแล้วยังไงแล้วยังไงต่อ ก็คือ นอนชักตาเหลือกเลย แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า มึงมาลบหลู่กูกับลูกทำไม กูอยู่ของกูดีๆกันอยู่แล้ว มึงมาทำอย่างนี้ทำไม อีกเจ็ดวันถ้ามึงไม่มาขอขมากูพวกมึงตายหมด พูดอย่างนี้ เขาก็ด้วยด้วยความเป็นเด็ก เขาก็ถอดเอาพระ ถอดเอาพระที่ห้อยมาก็มาใส่ในตัวผู้หญิงคนเนี้ย แล้วก็คนที่เป็นสาวสองอ่ะก็วิ่งลงจากชั้นสองของบ้าน จะไปเอ่อตอนนั้น น่าจะเข้าตีสี่แล้วเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมลง เชื่อไหมพี่สิบสองคนไอ้ไอ้ฝ้ายบอกนะอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะ ฝ้ายบอกว่า สิบสองคนน่ะลากผู้หญิงคนเดียวมาจากชั้นสองของบ้านเพื่อที่จะลงข้างล่างบ้านน่ะลากมาไม่ได้ จนเกือบหกโมงเช้าอ่ะ ลากกันกระฉุดกระชากกันฉุดกระชากกันอยู่อ่ะ จนไอ้คนที่เป็นสาวสองอ่ะ ต้องจะไปหาหลวงพ่อที่วัดข้างกระได ซึ่งบ้านหลังเนี้ยมันอยู่ใกล้วัดข้างกระไดในตำบลอ่าวน้อย แต่ถ้าผมไปเล่าในรายการผมจะไม่ลง detail ลึกขนาดนี้เพราะมันเสี่ยง อันนี้ก็คือลง detail ได้เลยเพราะว่ามันอยู่ตำบลอ่าวน้อยบ้านหลังเนี้ยถ้าถ้าใครเคยไปเที่ยวอ่าวน้อยนะจะเห็นบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังโดดๆบ้านไม้สองชั้นหลังโดดๆหลังเดียว ริมทางรถไฟ จะเป็นบ้านหลังเดียวที่ยังอยู่ทุกวันนี้ซึ่งไม่มีใครไปกล้าไปรื้อเพราะเคยไปรื้อแล้วมันเจอเหตุการณ์ ก็อ่ะตัดภาพมาตรงที่สาวสองคนนั้นเนี่ยลงมาจากบ้านคือทุกคนน่ะช่วยกันเอาเอาผู้หญิงคนนั้นน่ะลงมา เขาบอกว่า เขาก็ด่าแหละ ก็ด่าสาวสองเนี่ย มึงไม่ต้องไปหรอกเขาไม่ให้มึงไปหรอกอะไรเงี้ย เชื่อไหมว่า เขาสตาร์ทรถเวฟเพิ่งซื้อมาได้สองสามวันอะเวฟหนึ่งสองห้าสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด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  จนยอมแล้วอะตอนเช้ามาก็คือแบบ ผู้หญิงคนนั้นอะปากเริ่มเบี้ยวแล้วพูดแบบว่าเหมือนกรามมันแข็งอะปากเบี้ยวแล้ว เขาก็พูดคำสุดท้ายว่าถ้าพวกมึงยังไม่มาอีกเจ็ดวันกูจะเอาพวกมึงไปอยู่ ให้หมดเลย พอเรื่องนี้เกิดมาได้สัก เอ่อเข้าวันที่ห้ามั้ง เรื่องก็ผ่านมาได้ห้าวัน ผู้หญิงคนที่โดนผีเข้า โดน พอออกจากแยกมาจะมองเป็นอุบัติเหตุก็ได้จริงๆผมก็มองเป็นอุบัติเหตุแหละ ผู้หญิงคนนี้พอออกจากไฟแดงมา เขาก็ตรงมาเรื่อยๆแล้วเส้นนั้นเนี่ยเส้นเพชรเกษมเนี่ย รถพ่วงที่ล่องใต้มันเยอะ อยู่ดีๆอ่ะ คนที่ซ้อนนะคนที่ซ้อนบอกว่าอยู่ดีๆเหมือนรถมันโดน โดนโดนไอ้รถพ่วงมันดูดเข้าไป อันนี้ก็กระโดดออกคนซ้อนกระโดดออกแต่คนขับอ่ะ ไส้แตกตายเลยโดนเหยียบแบบเละเลย
ว่ากันว่า
ไอ้คนที่
นางนาคแห่งบางพระโขนง
เหี้ยอะไร
เมื่อมีชีวิตอยู่เป็นหนึ่ง
ก็หนึ่งคือตายตายหนึ่งละตายคนที่โดนผีเข้าพอหลังจากที่โดนไอ้ทุกคนรู้คนทุกคนในกลุ่มที่ไปอ่ะรู้ รู้ว่าไอ้คนนี้ตายไปแล้วโดนเหยียบตาย
ของนาง คอยเฝ้า
ทุกคนก็คือ
รอคอย
ไป ขอขมากัน
ด้วยกัน
ขอขมากันเรียบร้อยมันจะเหลืออยู่สองคนที่ไม่ได้ไปคือคนที่เป็นกระเทย กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งในกลุ่ม ไอ้ฝ้ายกับไอ้ลูกตาลไปเรียบร้อยไปไปกันหมดละ จนผ่านเจ็ดวันขึ้นไป ก็ฝ้ายก็ได้ข่าวว่า ไอ้คนที่เป็น สาวสองคนเนี้ย ขับมอไซค์อยู่ มีคนซ้อนนะมีคนซ้อนเหมือนก็จะไปเที่ยวกันวัยรุ่นตามปกติขี่มอไซค์เล่น เหมือนอยู่ดีๆรถมันสะดุดอะไรสักอย่างแล้วรถมันล้ม และคนที่เป็นสาวสองเนี่ยล้มแล้วหัวไปฟาดก้อนหินเนี่ยทุกวันนี้ยังเป็นเป็นไม่ค่อยดีไม่ก็คือไม่ค่อยเต็มอ่ะ อ่าประมาณนั้นคนที่ปากไม่ดีตรงนี้ว่าแบบไปเปิดหน้าต่างให้ให้ให้ผีเนี่ย ทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อพูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ก็เหมือนกับว่า จะมองเป็นอุบัติเหตุก็ได้ และอีกคนก็เป็นผู้หญิง ผู้หญิงก็อยู่ดีๆก็ เหมือนกับวูบไปแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปพูดอะไรเพราะถามว่าฝ้ายแล้วผู้หญิงคนนี้เขาไปทำอะไรวะ ทำไมเขาถึงต้องเป็นเหมือน เดินตามข้างทางอะทุกวันนี้เดินเก็บ ของเก่าตามข้างทางแล้วเป็นเหมือนเอาเอาอะไรมาใส่หัวเอา ไอ้อะไรนะที่เราไหว้พระกันอะดอกไม้ที่มันเป็นเอาไปคล้องคอเป็นไหว้พระเดินตามข้างทางผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเออมีคนหนึ่งเป็นเพื่อนเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันฝ้าย เขาไปพูดบอกว่าเฮ้ยผีมันไม่มีจริงหรอก ถ้ามีมันมาหักคอกูแล้ว ทุกวันนี้รถล้มสมองยุบผ่าสมอง นี่ก็จะมีเคสนี้มีสี่คนที่ที่ไม่ปกติ ซึ่งฝ้ายเนี่ยก็โดนเหมือนกันตรงที่ว่า ผมก็อาจจะมองว่าเขายังดวงดีหรือว่าเป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน วันนั้นเขาออกมาจาก หน้าหมู่บ้านสี่แยกประจวบสี่แยกใหญ่เส้นเพชรเกษม วันนั้นฝ้ายไม่ได้ขับลูกตาลเป็นคนขับมาสองพี่น้องเหมือนกันเลยสองพี่น้องกันแท้ๆลูกตาลเป็นคนขับ ลูกตาลย้อนสอน แล้วรถมันเหมือนกับว่า ลื่นทรายเบรกแล้วลื่นทรายล้ม รถพ่วงมาพอดีเหยียบมอไซค์พังเละเทะอู้มไปเลย ไอ้ฝ้ายกับลูกตาลรอด เหมือนเขาจะมาเตือนอะไรหรือเปล่า ซึ่งบ้านหลังนี้ ผมก็คิดว่า การไปลบหลู่ใครเนี่ย ผมว่ามันมันมันไม่ควร แม้กระทั่งการล่าท้าผีเอ่ยถ้าไปไม่ถูกเอ่ยมันไม่เหมาะสม เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่แบบว่า ถึงคุณจะเด็กยังไงก็แล้วแต่คุณก็ไม่สมควรไปลบหลู่ที่ที่แบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ เรื่องราวก็มีประมาณนี้ ครับ ครับ